บอกแล้วนะคุณนี่
กลัวหลงกลัวหลง กลัวหลง อ่ะคนนู้นใคร
นี่คู่แฝดอยู่ด้วยกัน
อ๋อแฝดเหรอ เออแฝดจริงด้วยอ่ะ
ฝาแฝด
เออแฝด
ก่อนแล้วเพื่อนเขาไปแล้วมันก็นอนอยู่เนี่ยเห็นไหม ไปหมดแล้ว
อ่ะพิธีเราเดี๋ยวเพื่อนเขากินนี่ข้าวปั้นจะกินหมดแล้วพิธีวางแก้วได้แล้ววางแก้ววางแก้วกินข้าวต่อ อ่ะกินข้าวด้วยกินข้าวด้วย
เห็นไหมดีกว่า
อ่า
ตามองก็เอ๊ะยิ้มมากันมาเรียนนี้
ตักหมูอันนั้นหมูพี่ตักหมูเร็วตักหมูมากิน กินผักด้วยนะกินผักด้วย
เดี๋ยวย่าขอ
กินผักด้วยอ่ะตักผักอ่ะหมูอ่ะตักผักด้วย
ไข่กับหมู
อ่ะตักเร็วตักตัก
ชิ้นหมดแล้วเดี๋ยวคุณครูให้มาใหม่
เลย
ต้องบอกคุณครู
ติดนะ
เขาบอกให้กินไข่
อ่า
เลี้ยงไม่อ้วน
ไม่เอาลูกชิ้นกินนมอะไรไข่ก่อนนะลูกชิ้นหมดแล้ว ฮะ คุณครูเขาว่าเอา กินข้าวต้องให้นั่งเรียบร้อยของเดิน
อ่ะพี่ทีหม่ำหมูหม่ำหมูย่างหมูไม่เอาหมูเหรอ เอาผักหน่อยเอาผักหน่อยเออเอาตักผักหน่อย
จะหลับอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับเอาขึ้นมาเอาช้อนขึ้นมาช้อนขึ้นมาเออช้อนขึ้นมา อ่า
เก่งมาก
เอออ่ะเลอะเลอะอ่ะอ่า เห็นแล้ว
อะไรครับ
กินแล้วกินกินทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก พอรู้ว่ามีกล้องแล้วเลิกกินเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวข้าวปั้นจะกินหมดแล้วนะเร็วเร็วเร็ว